ครับต้นนี้ก็จะเป็น บอนไซ นะครับเพรมน่าใต้หวันนะครับ ทรงอะไรครับ มาดู จะมองไม่ค่อยเห็นเนาะ นี่ ทรงบัณฑิตนะครับ เห็นไหมครับก็จะทำพุ่มเหมือนตกกระถางลงมานะครับอันนี้เป็นทรงบัณฑิตนะครับ แต่ นะครับวันนี้นะครับเจ้าเขามาทำ ผ่ารากนะครับให้รากเขารอบนะครับ รากเขาที่ จัดไว้มี4เส้นนะครับ เห็นไหมครับ มี4เส้นใหญ่ๆนะครับ ตอนนี้ก็ทดรากไปหมดแล้วนะครับทั้ง4เส้นนะครับ เนี่ยครับ รากทั้ง4เส้นนี้ทดไปแล้วนะครับ แล้วตอนนี้ก็ เขาจะมีรากแตกตรงปลายแล้วนะครับ ตรงที่ทดนะครับเราก็จะมาผ่ารากเขาอีกนะครับ ให้เขาแยกออกนะครับเพื่อให้เป็นรากรอบนะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีทำรากรอบนะครับอีกวิธีหนึ่งนะครับ ของผู้ที่นิยมชมชอบบอนไซนะครับ ดูนะครับอันนี้เป็นทรงบัณฑิตนะครับ เห็นไหมครับ แต่จะทำรากเขาให้รอบนะครับ เดี๋ยวเรามาทำต่อเลยครับ
ใช้คัตเตอร์นะครับ ผ่ารากเขานะครับ จาก4นะครับก็จะได้เป็น8นะครับตอนนี้ การผ่ารากนี่ก็ต้องใช้เวลา ไม่ง่ายนะครับ
ครับแล้วก็ เสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับ การผ่ารากนะครับเพรมน่าใต้หวันนะครับ เพื่อ ให้เป็นโคนผายแล้วก็รากรอบนะครับ จากเดิมอย่างที่บอกเมื่อตอนต้นคลิปนะครับคือต้นนี้จะมี4ราก นะครับ แต่ตอนนี้ผ่าแล้วนะครับก็จะแยกเป็น8รากนะครับ อันนี้เราจะเบื้องต้นไปก่อนนะครับ ผ่าเขานะครับแล้วก็ อย่าลืมนะครับทายากันเชื้อราด้วยนะครับหรือว่าใช้ปูนก็ได้นะครับ ปูนกินหมากนะครับหรือว่า ยากันเชื้อรานะครับ เดี๋ยวรอให้ เปลือกเขาหุ้มมาก่อนนะครับ เราค่อยมาดัดรากเขาอีกทีนะครับ เพราะว่ารากมันยังไม่ไปตามทิศทางที่เราต้องการนะครับ อันนี้ปล่อยไว้นานเกินนะครับรากก็จะแข็งนิดนึงนะครับ โอเคนะครับผ่าก่อนนะครับแล้วก็ใช้ ตะเกียบนะครับ เสียบในระหว่างช่องที่เราผ่าไว้นะครับเพื่อให้เขาแยกออกจากกันนะครับ แล้วก็รอเดี๋ยวให้เปลือกเขาเดินมาหุ้มนะครับไอ้รากที่เราผ่าไปก่อนนะครับ แล้วเราค่อยมา ดัดกันนะครับ ดัดรากให้มันบิดนะครับแล้วก็ ให้กระจายไปให้ทั่ว โคนต้นนะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีการ ผ่ารากนะครับเพื่อให้รากรอบแล้วก็ จัดรากเขานะครับให้สวยนะครับ ถ้า เพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับก็ฝาก กดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามนะครับให้กับช่องNUTวาซาบิบอนไซด้วยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับผ่ารากเพรมน่าใต้หวันนะครับก็ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ